นี่สุดยอดเลย พี่น้อง ต้มหอยแซ่บๆอีกมื้อนี้ก็เมนูหอยกับบรรยากาศท่งนาพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มาพบกับบ่าวเล็กในมื้อนี้ก็ พี่น้อง มากินต้มหอยพี่น้องแซ่บๆกับบรรยากาศท่งไร่ท่งนา คือเก่าคือเดิมพี่น้องวังเก่าวังเดิมบ่ได้ไปตายทางใดดอก ต้มหอยแซ่บๆเลย หอยนาพี่น้องเซอรี่เซอรี่นาเนี่ย โอ้ พี่น้องนี่ พอตัวเก่งบ่ แต่ซีฟู้ดนี่แหละ ตำแจ่ว นี่พี่น้อง น้ำตาล บักนาวโอ้ยสุดยอดเลย แต่ว่าบ่ได้ใส่ขิงนี่พี่น้อง ฟังเสียงหนำพี่น้อง ยอดเลย แบบว่าเต็มถาดเลยพี่น้องโพดโพ ผักเที่ยงขึ้นแต่ดำนา คือเก่าพี่น้องกินกับหลานชายแล้วก็น้อง เป็นไง
ครับ
โอ้ ฟังเสียงหยังฮู้โลดพี่น้อง พักเที่ยงขึ้นไปดำนา ขึ้นไปดำนาก็สิบสองโมงเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงหนึ่งแล้ว ขออนุญาตเลยพี่น้องนั่งดีๆก่อน เอา อุ้ยพี่น้อง มา มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวเล็กคือเก่า ช่วงนี้ก็ช่วงดำไร่ดำนา ตอนนี้แหละเบิ่งภาพบรรยากาศทางด้านหลังพี่น้อง นี่พี่น้องสุดท้ายคือจะว่า หอยอันสีกระต่ายพี่น้อง หอยนี่นะบ่าวเล็กนี่โพดโพว่าหลาย ผู้ใดอยากได้นี่มาเก็บเอาโลดพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเมนูต้มก็แซ่บต้มจ้ำแจ่ว ซีฟู้ด ตำก็แซ่บ อบนี่สุดยอดเลย แจ่วกะซีเผ็ดๆหน่อยจักหน่อย ใส่จิ๋วพี่น้องใส่จิ๋ว นี่พี่น้อง ต้มใส่เกลือใบบักขามอ่อน นี่พี่น้อง โอ้ ใส่บึ้มเลย ใส่บึ้มเลยพี่น้องใส่บึ้มเลย มื้อนี้หลานชายผู้ดื้อๆนะบ่ได้มากินนำ โทรศัพท์เบิ่งโพนกกตาลอยู่ เด้อพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวเล็ก รับชมอยู่ไสก็คอมเมนต์นี่เด้อพี่น้อง รู้ว่าบ่าวเล็กถ่ายไปคลิปหอยลงเมนูหอยลงแต่จักสิมีคนเบิ่งหรือบ่พี่น้อง โอ้ยเอาบ่ได้ก็ถ่ายแต่คลิปหอย บรรยากาศลงไร่ลงนาพี่น้องจะต้มหอยนี่แหละ แม่นบ่ บ้านเฮาพี่น้อง เมนูต้มหอย ตำแจ่วโอ้ย สุดยอด โอ้ นี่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  นี่ เอาดูจักบาทเชียวที่จักบาทกัน ทำชื่อเอา เอาพี่น้อง ไหว ได้แล้ว แจ่วนี่สุดยอดเลย เป็นได้ติด ติด แต่ว่ายังแซ่บ กินอยู่บ่เซา ติดติยืนดิ เอออย่าไปบังกล้องแบบนี้ล่ะ เพิ่นได้สิเห็น ระวังตกคันนาเด้อ เอาแต่จิ้มหอยก็ตกคันนาบ่แห้งแล้วครับ ช่วงนี้ก็ลงดำไร่ดำนาพี่น้องถูกทางน้องก็พวกเพิ่นก็ดำนา แต่ว่าเพิ่นทางพี่เพิ่นจ้างวันละ สองร้อย ร้อยหนึ่งก็เป็นเงินลาวก็ ห้าสิบพี่น้องก็สิไปทาง สองร้อยก็ตกอยู่ แสนกว่า
นี่ผมทำด้วย
นั่งกินติล่ะ นั่งกินดีๆเลย อืม นี่พี่น้อง แซ่บๆโลดพี่น้อง บรรยากาศดีกับช่วงนี้แหละพี่น้อง ลงไร่ลงนา ช่วงฤดูฝน ฝนตกฝอยๆฝนตกลิ้นกะ ยามค่ำมาก็ไปเยื้องกบเยื้องเขียดพี่น้อง เต็มถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง เก็บขึ้นมาแต่ไร่นา ดำนาก็เลยเก็บ มาต้มสู่พี่สู่น้อง <coughs> กินนำกันพี่น้อง มามากินน้ำบ่าวเล็กพี่น้อง กับหลานชาย กับน้องทิด
เอาเพลงมา มันจะติดไง ปลาบอหรือว่า
โอ้พี่น้องปลาบ่อน แม่นเนาะ
แม่น
ปลาไหใหญ่บ่อน น้อยๆก็สิบสุดยอดพี่น้อง หอยนามันหวาน
น้ำน้อยก็ตัว
เพราะว่ามันกินข้าวเนาะมันบ่คือหอยถงหอยบักเฮาหอยบักมันยังว่ามันกินทั่วที่
มันมากินผัก
อ่านี่พี่น้อง หอยพริกคิง หอยปังหอยพริกคิงพี่น้องมันจะออกเหลืองๆแหน่จักหน่อย นี่
โอ้ เพลงในเรื่อง อ้อพี่น้องเพลงมาเลย
เพิ่นเปิดเพลงทางหลังพี่น้อง ทางน้าบ่าวก็ ลงไถนาแหละ แฮบ
ไปได้หาเรื่องเหลือง เหลืองสิจักหน่อย
พ่อแม่พี่น้องเห็นก็โอ้ยบ่าวเล็กก็กินคักกินแซ่บแท้โอ้พี่น้องก็มันแซ่บเลยดี
เบซิโม่พ่อแม่พี่น้อง
ฮาโธ เอา ในบรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้าโอ้ยแจ่มใสพี่น้อง เป็นไงทิศ
แซ่บอยู่
ยังแซ่บอยู่พี่น้อง อืม ฟังเสียงหย่ำฮู้โลดพี่น้อง นี่พี่น้อง หอยปังพี่น้องหอยปังบ่แม่นหอยพี่คิงหอยพี่คิงนี่ อืมนี่ แซ่บๆพี่น้อง
เฮ้ย
อาโธ่ แจ่วบ่าวเล็กเฮ็ดก็เป็นแจ่วสูตรเดิมสูตรเก่าสูตรเดิม มีหมักหมักพริกดิบแล้วก็น้ำตาลหมักนาวใส่ปลาแดกนิดหนึ่งเพียงหรือว่าปลาร้าอืมพี่น้องนี่เป่งๆเลยพี่ตี้ล่ะมายืนพี่ตี้ล่ะนี
อืมแก่ง
พี่มายืนพี่เอ้ามานั่งพี่ไปบังกล้องเพิ่นได้สิเห็นแหละนี่เอ้า
เดี๋ยวได้ของเขาทำอ่ะได้ดิอืม
บรรยากาศดีพี่น้องหน้าตีนบ้านปลาโชพี่น้อง
ตอนนี้กำลังนัวพ่อแม่พี่น้อง
ปลาโตสุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศดีแห้งพูทางน้ำบ่าวกับวันผุยห้องพื้นอยู่ไทยนาพี่น้องเอาพี่น้องบ่าวเล็กกาสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe พี่น้องหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องกับเมนูหอยเอาบ่าวเล็กกับหลานชายก็สิได้ขอลาจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง